วิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษเดินทางศึกษาดูงานที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น
เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา พระอุดมปัญญาภรณ์ รักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษฝ่ายบริหาร นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นิสิต ได้เดินทางมาศึกษาดูงาน ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น ซึ่งพระครูสุวิธานพัฒนบัณฑิต รองอธิการบดีวิทยาเขตขอนแก่น ได้มอบหมายให้ พระครูปริยัติธรรมวงศ์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหาร ถวายการต้อนรับ คณะศึกษาดูงานจากวิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษ พร้อมนำชมวิดิทัศน์ ประวัติของวิทยาเขตขอนแก่น วิดิทัศน์เปิดศูนย์ภาษา ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมอาเซียน ณ ห้องประชุม หนึ่งศูนย์หนึ่ง พระพิมลธรรม อาคาร หนึ่งร้อย ปี สมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจอาสภมหาเถระ การศึกษาดูงานในวันนี้มีบทสรุปในเบื้องต้นคือ หนึ่ง บทบาทในการดำเนินงานเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งมจรวิทยาเขตขอนแก่น ได้ดำเนินการมาเป็นเวลาหลายปี ก่อนที่จะมีมาตรการประชาคมอาเซียน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งนี้เพราะมีนิสิตจากสปป.ลาว กัมพูชา เวียดนาม เข้ามาศึกษา สอง การบริหารงานศูนย์ภาษา ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมอาเซียน มีความพร้อมในการให้บริการการศึกษา แก่บุคลากร และนิสิตของวิทยาเขตขอนแก่น ทั้งในด้านสถานที่ วัสดุอุปกรณ์ และบุคลากรที่เป็นคนจากประเทศต่างๆ ในอาเซียนมาเป็นคณะทำงาน สาม ห้องสมุดเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่สามารถเชื่อมต่อถึงประเทศในภูมิภาคอาเซียน ทั้งในด้านหนังสือ เอกสาร คอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา ค้นคว้า อีบุ๊ก เป็นต้น สี่ หอพุทธศิลป์ มีพระพุทธรูปและคัมภีร์ใบลานเก่าแก่ สามารถเชื่อมโยงที่มา ซึ่งมีประเทศในกลุ่มอาเซียนเป็นหลัก สามารถศึกษาได้จากหลักฐานเหล่านี้ ซึ่งมีประโยชน์อย่างมหาศาล ห้า พระบรมสารีริกธาตุ เก้า ประเทศ และพระอรหันตธาตุกว่า หนึ่งพัน พระองค์ ที่ประดิษฐานอยู่บนชั้นสองของอาคารหอฉัน ก็เป็นสิ่งที่ประเทศในกลุ่มอาเซียนหลายประเทศเคารพนับถือ ทั้งสายหินยานและมหายาน อาคารหอประชุมเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา อาคารที่พักนิสิต ที่จะเป็นสิ่งบริการเมื่อมีการเปิดประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการ เพราะมจรทั้งวิทยาเขต วิทยาลัยสงฆ์ และส่วนอื่นๆ ทั่วประเทศที่เป็นเครือข่ายจะเป็นเป้าหมายหลัก ที่ผู้นับถือพระพุทธศาสนา ประเทศในกลุ่มอาเซียนเข้ามาศึกษาดูงาน ในงานนี้พระมหาประกาศอาภากโร หัวหน้าสาขาภาษาต่างประเทศ ดอกเตอร์วิทยาทองดี ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป นายพลเผ่าเพ็งวิพาทหัวหน้าสาขาศาสนาและปรัชญา รองศาสตราจารย์ดรเอกฉัตรจารุเมธีชน อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ นายนิเทศสนั่นนารี รองผู้อำนวยการสำนักวิชาการ และนายสุนทรสายคำ รักษาการหัวหน้าฝ่ายห้องสมุดเทคโนโลยีสารสนเทศ ร่วมถวายการต้อนรับ และอำนวยความสะดวกในครั้งนี้ อภิวัฒน์สารบันถ่ายภาพ วัชรพงษ์ภาพจันดา รายงาน
วิทยาลัยสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้พร้อมทั้งคณะครูบาอาจารย์ก็ได้ ได้พากันมาดูงาน รู้สึกว่างานทุกสิ่งทุกอย่างได้ความรู้มากครับ แล้วก็ได้เห็นสิ่งต่างๆที่ของผมยังไม่มี ผมก็คิดอยากจะมีเหมือนกันไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแรงศรัทธาของนิสิต และก็คณะครูบาอาจารย์จะได้ช่วยกันวันนี้มาดูงานที่มหาวิทยาลัย เอ่อจังหวัดขอนแก่นรู้สึกว่า ทุกอย่าง พร้อมทุกอย่างและความรู้ที่ผมได้วันนี้ จากครูบาอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเอ่อมจรขอนแก่นเนาะ ก็รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่ได้มาวันนี้
พระพันธานุพงศ์โชติวันโนนะครับเลขานุการองค์กรนิสิต ปีห้าเจ็ดของวิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษก็มีความ
ปลื้มใจไหม
ปลื้มใจครับแล้วก็ได้ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมมจรวิทยาเขตขอนแก่นนะครับซึ่งก็เป็นโอกาสอันดีที่วิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษ ที่ครูบาอาจารย์คณาจารย์เจ้าหน้าที่แล้วก็นิสิตทั้งองค์กรนิสิตนะครับแล้วก็นิสิตที่เป็นนิสิตประจำชั้นปีที่เป็นตัวแทนได้เข้ามาเยี่ยมชม ทั้งองค์กรบริหารนิสิต แล้วก็เยี่ยมชมวิทยาลัย เยี่ยมชมมจรวิทยาเขตนะครับของขอนแก่น ในครั้งนี้ก็รู้สึกประทับใจมากนะครับ
กระผมพระพิสารอภินันโท รองนายกองค์การบริหารนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษ อยากจะพูดคำแรกเลยคือขอขอบคุณนะและก็ ที่ให้โอกาสให้คณะนิสิต ของเรานั้นได้มีโอกาสได้มาชมสถานที่ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตขอนแก่น ที่มีความสวยงามและก็ประทับใจแล้วก็จะเอาสิ่งที่ของเรานั้นยังไม่มีจะเอาไป ปฏิบัติตามเอาไปประพฤติตามเอาไปทำตามพัฒนาศรีสะเกษของเราให้เจริญก้าวหน้าเจริญรอยตามวิทยาลัยสงฆ์ ขอนแก่น สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ทางมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่นให้การต้อนรับคณะสงฆ์และก็คณะครูบาอาจารย์ที่ได้เดินทางมา เยี่ยมชมมาศึกษางานถือว่าเป็นโอกาสที่ดีและโอกาสที่งามตรงนี้กระผมในนามตัวแทนของ คณะนิสิตและก็ตัวแทนขององค์กร นิสิตขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับ
วันนี้ทางวิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษ ได้ โดย กับผมพระอุดมปัญญาภรณ์ ในฐานะรักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร ได้นำบุคลากรก็คือคณาจารย์เจ้าหน้าที่ ตลอดทั้งนิสิตซึ่งมีทั้งองค์กรนิสิตและก็สภานิสิตตลอดถึงผู้แทนนิสิตทุกห้อง ได้มาดูงาน ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น ซึ่งถือว่าวิทยาเขตนี้ เป็นวิทยาเขตที่มีความพร้อม ในทุกๆด้าน ซึ่งเมื่อเราได้มา ดูงานดูศูนย์อาเซียนดูบริบทแวดล้อมทั้งหลายที่เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนแล้ว ก็รู้สึกมีความประทับใจ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อม ทั้งนี้ก็สะท้อนเห็นถึงศักยภาพของผู้บริหาร คณาจารย์เจ้าหน้าที่ที่กำกับดูแลที่ปฏิบัติการร่วมกัน ซึ่งถือว่าจะได้เป็นแบบอย่างแก่วิทยาเขต ของมหาจุฬาทั้งสิบแห่งและก็เป็นตัวอย่างแก่วิทยาลัยสงฆ์ทั้งหลาย ที่อยู่ในเครือข่ายของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เพราะว่าก่อนที่จะถึง ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทุกที่ทุกแห่งก็มีความจำเป็น ที่จะต้องเข้าใจในสถานะบทบาทของตัวเอง ที่ต้องเข้าใจในสถานะบทบาทของประเทศเพื่อนบ้านที่ในกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มอาเซียน เพื่อที่เราทั้งหลายจะได้ดำเนินการ ในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนไปในแนวทางเดียวกันได้เข้าใจในแนวทาง เป็นที่ที่จะทำให้เป็นเหมือนกัน ฉะนั้นโอกาสวันนี้ที่ ได้มาดูงานพร้อมด้วยคณาจารย์เจ้าที่และนิสิตณ วิทยาเขตขอนแก่นแห่งนี้ ก็ขอ อนุโมทนาขอบคุณ ต่อผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่เจริญพรขอบคุณผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ส่วนของคฤหัสถ์ ที่ท่านทั้งหลายได้เอื้อเฟื้อทั้งด้านสถานที่เรื่องความรู้เรื่อง หลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับ บริบทแวดล้อมของความเป็นที่ การเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน ขอขอบคุณทุกท่านไว้ในโอกาสนี้
ดิฉันนางสาวนิตยาภูบัวเพชร รายงานจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น